สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักของครูทุกคนนะคะ มาพบกันอีกแล้วในรายวิชาศิลปะกับครูโซเฟียนะคะ วันนี้ครูจะมาสอนเกี่ยวกับการเก็บรักษาวัสดุอุปกรณ์สีน้ำ ไปชมกันเลยค่ะ เก็บรักษาวัสดุอุปกรณ์นะคะ ข้อที่หนึ่งเลยนะคะ เมื่อนักเรียนใช้สีน้ำเสร็จแล้วควรปิดฝาหลอดสีน้ำให้แน่น เพื่อป้องกันสีแห้ง แล้วใส่กล่องหรือเก็บไว้ในที่ร่ม เพราะถ้าตากแดดสีจะแห้งนะคะ ดังนั้นเลยเวลานักเรียนใช้สีน้ำเสร็จแล้ว ปิดฝาให้สนิทและไม่ควรนำไปตากแดดหรือถูกแสงแดดนะคะถ้าสมมติว่าสีน้ำถูกแสงแดด สีน้ำจะมีความแข็งตัวและไม่สามารถนำมาใช้ใหม่ได้นะคะ ถ้าว่ามันแข็งแล้วเราไม่สามารถที่จะบีบมาใช้ใหม่ได้แล้ว เราต้องไปซื้อสีใหม่นะคะ ดังนั้นการเก็บรักษาวัสดุอุปกรณ์เป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งที่นักเรียนควรปฏิบัติธรรมนะคะ ต่อไปเรามาดูข้อ เมื่อนักเรียนระบายสีเสร็จเรียบร้อยแล้ว จำเป็นอย่างยิ่งที่เราต้องเอานำพู่กันไปล้างให้สะอาดนะคะ ล้างเสร็จแล้วใช้ผ้าเช็ดให้แห้งนะคะ เช็ดพู่กันให้แห้ง และนำภาชนะที่เราใส่น้ำที่เอาไว้ล้างพู่กันไปล้างให้สะอาดเหมือนเดิมเช่นกันแล้วเช็ดให้แห้งนะคะ เพื่อให้พร้อมในการใช้งานครั้งถัดไปเป็นไงคะ วิธีการเก็บรักษาอุปกรณ์สีน้ำมีสองข้อ ง่ายๆเลย นักเรียนสามารถทำได้ด้วยตนเองนะคะ อย่างแรกเลยก็คือแค่ปิดฝาให้สนิท ห้ามถูกแสงแดด ข้อที่สอง ล้างเก็บวัสดุอุปกรณ์ให้สะอาด จากนั้นนำผ้ามาเช็ดให้แห้ง ง่ายๆเลยค่ะ นี่คือวิธีการเก็บรักษาวัสดุอุปกรณ์สีน้ำนะคะ เดี๋ยวเรามาสรุปกันนะคะ เป็นการเสร็จสิ้นจบหน่วยการเรียนรู้ที่ห้าเรื่อง สีน้ำนะคะ เดี๋ยวครูจะสรุปให้ฟังอีกรอบนะคะ สรุปเรื่องสีน้ำนะคะ สีน้ำสามารถนำมาผสมกันให้เกิดเป็นสีใหม่ได้ เมื่อนักเรียนใช้สีน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ควรนำอุปกรณ์ต่างๆมาทำความสะอาด หรือเก็บให้เรียบร้อย และระมัดระวังไม่ให้สีน้ำถูกแสงแดดนะคะ สีน้ำจะมีลักษณะที่โปร่งแสงนะคะ ไม่ทึบนะคะ และแห้งเร็วนะคะ ดังนั้นเวลาใช้สีน้ำแล้วย้ำเลยนะคะ ใช้สีน้ำแล้วควรเก็บวัสดุอุปกรณ์ปิดฝาให้สนิทนะคะ ห้ามถูกแสงแดด และนำไปล้าง นำผู้การไปล้างจานสีไปล้างให้เรียบร้อย แล้วเช็ดให้แห้งนะคะ ทีนี้เป็นอันเสร็จสิ้นจากหน่วยการเรียนรู้ที่ห้าเรื่องสีน้ำนะคะ วันนี้เหมือนเดิมครูมีใบงานให้นักเรียนนะคะ เกี่ยวกับการเก็บรักษาวัสดุอุปกรณ์ เดี๋ยวครูส่งให้ในทางไลน์นะคะ นักเรียนทำเสร็จแล้วนะคะ ถ่ายรูปส่งครูนะคะ ให้เรียบร้อย แล้วเราเจอกันใหม่ในคาบถัดไปในหน่วยการเรียนรู้ที่หกเรื่องสีโปสเตอร์ไม่ยากอย่างที่คิด สำหรับวันนี้นะคะ ครูขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคาบถัดไป บ๊ายบาย